ปวงข้าพระพุทธเจ้า ขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม รำลึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ ข้าพระพุทธเจ้า คณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่บริษัทกรุงเทพโทรทัศน์และวิทยุจำกัด และบริษัทเซนต์เอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด
สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง เจ็ด ร่วมกับ Zense Entertainment เสนอ
และนี่คือเกมโชว์ที่ตื่นเต้นและเร้าใจที่สุดกับรายการตกสิบหยิบล้าน Still Standing Thailand เวทีนี้ไม่มีที่ยืนสำหรับผู้แพ้ครับหนึ่งผู้แข่งขันที่สามารถเอาชนะสิบนักสู้ของเราได้นะครับรับเงินรางวัลหนึ่งล้านบาทจากไส้กรอกไก่ บี เค พี และในวันนี้นะครับเราอยู่ในเทปพิเศษต้อนรับปีละกาบายจับใจครับ ธีมพิเศษของเราในครั้งนี้ก็คือสิบสองปีนักษัตรนะครับและตอนนี้ผ่านไปแล้วนะครับครึ่งรอบสะสมไปแล้ว แปดพัน บาทคนต่อไปคือคุณมีนนะครับเชิญแนะนำตัวครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็ชื่ออัจจิมาโกสุมานะคะ อายุ ยี่สิบสาม ปีค่ะ ปัจจุบันก็กำลังศึกษาต่อปริญญาโทอยู่คณะสถาปัตย์ค่ะ แล้วก็ถ่ายแบบอะไรอย่างนี้ด้วย
ถ่ายแบบด้วยนะครับมาเป็นตัวแทนของปีนักษัตร
ใช่ค่ะ ละกาค่ะ
ปีระกานะครับเอาล่ะตื่นเต้นไหมครับตอนนี้
ก็ตื่นเต้นอยู่ค่ะ เห็นคนตกไปเยอะแล้ว ข้างๆก็วิววิวแล้ว
วิววิวแล้ว
วิวแล้วค่ะ
นะครับโอ้ข้างนี้ก็ตกข้างนู้นก็ตก
ใช่ค่ะ ไม่มีใครอยู่ข้างๆเป็นเพื่อนเลย
เหลือตรงนู้นก็ ไม่แน่ใจนะครับว่า ว่าสภาพเป็นบุคคลหรือเป็นอะไรนะครับ
พี่เอหนูกำลังจะเฮ็ดสมาธิอยู่
อ๋อสมาธิ ทำสมาธิอยู่
อย่าเฝ้าว่าวอย่าเฝ้าว่าวให้หนูนั่งทำสมาธิก่อน
ช่วยช่วยช่วยแปลด้วย
อ๋ออย่าเพิ่งพูดค่ะ
อ๋ออย่าเพิ่งพูด
ภาษาบ้านหนูว่าวแปลว่าพูด
อ๋อ
นะคะ
ทำสมาธิต่อไป
ค่ะ
นะครับจะได้ให้คุณมีนมีสมาธิด้วยเช่นกันเอาล่ะมาดูซิจะตอบคำถามได้หรือไม่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ พูดเพื่อรับคำตอบ
ทราบ
ไม่ใช่ครับ พูดเพื่อรับคำตอบ
ภาพ ภาพ
ไม่ใช่ครับ เร็วครับ
ภาพ
หมดเวลาครับโอ้
ตกเร็วม
โอ้ พูดเพื่อรับคำตอบคุณนุกนิก
ถามค่ะ
ถูกต้องครับถามไงฮะ โอ้โหคุณนุกนิกทำไมฮะมีอะไรอยากจะบอกคุณมีน
ดีใจค่ะ
พี่นุกนิก
เดี๋ยวเสียงหัวเราะนั้นมันมาจากความจริงใจของคุณใช่ไหม
คืออันนี้มันเป็น acting ค่ะจริงๆแล้วหนูเป็นคนรักน้องเขามาก
หนูเสียดายที่เรียนมามาก
นี่ไงเรียนมาใช่ไหมคะเรียนสูงพี่ก็เรียนสูงเหมือนกันทุกวันนี่วันศุกร์นี่ขึ้นมะพร้าวทุกวัน
อ๋อค่ะปีนี้สูงเลย
นี่สวยมากแต่น้องก็สวยมากเลยนะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
คุณนุกนิกกับคุณมีนนี่ใครสวยกว่ากัน
โอ๊ยพี่
ถามได้พี่เอ
ต้องให้บอกเหรอคะดูหน้าหนูสิคะกล้องจับค่ะ
สวรรค์และนรกชัดๆเลยครับผม
นั่นไงเธอควรรู้ตัวว่าไหนสวรรค์ไหนนรก อันไหนคะนรก
ทางนี้สิครับ คุณถามได้นะ
ลมเสีย
คุณมีนเมื่อกี้คุณนุกนิกเอาหน้ามาใกล้ๆเดี๋ยวเช็ดน้ำเหลืองก่อนลงด้วยนะครับ
หนูฉีดฟอร์มาลีนเรียบร้อยแล้วค่ะ
อ๋อฉีดเรียบร้อยโอเคครับ คุณมีนครับมีคนทางบ้านถามว่าเรียนอยู่ที่ไหนครับ
เรียนอยู่ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังค่ะ
โอ้โห
ที่เรียนมานี่คือ
ที่เรียนมามันไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะฮะเรียนทางด้านการออกแบบนะฮะสถาปัตย์นะครับถนัดออกแบบอะไรฮะ
ก็มีหนูตอนนี้หนูเรียนด้านผังเมืองอยู่ค่ะ
อ๋อผังเมืองวางผังเมืองเลย
ใช่ค่ะ
เวลาวางผังเมืองเรามีการถามคนอื่นบ้างไหม
มีค่ะต้องลงไปคุยกับชาวบ้านอะไรอย่างเงี้ย
แล้วทำไมเราตอบไม่ได้ว่ามันมัน
พอดีหันไปเจอพี่นุกนิกก็เลย
เอาอีกแล้วอีกแล้ว
ทำไมทุกคนโทษนุกนิกหมดเลยอ่ะ
นั่นไง
ควรไปนะพี่พี่ควรไป
ไหน
ออกไปเลย
ไม่ก็แนะนำคุณมีนนะครับถ้าอยากจะให้ไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกแนะนำให้ไปทำบุญ
อ๋อโอเคค่ะหนูจะสวยตามพี่นุกนิกนะ
เลิศ
บ๊ายบาย
เมื่อกี้เรียนที่ไหน
คุณอ้นมีอะไรอยากจะบอกคุณมีนไหมครับ
เดี๋ยวเจอข้างล่างนะครับ
โอเค
เอาส่งมาทางนี้บ้างคุณเอ๊ะมีอะไรอยากจะบอกคุณมีนไหมครับ
เดี๋ยวเอ่อ
เสียงเสียงเสียงเลย
อ๋อเสียงเสียงเสียงหล่อพอดีเลยครับ
อ๋อเสียงหล่อเลยมีอะไรอยากจะบอกคุณมีนครับคุณคุณเอ๊ะ
เดี๋ยวรอแล้วกลับบ้านด้วยกันนะครับผม
ขอโทษค่ะอ่ะอะไรติดคอหรือเปล่าคะ อะไรนะ
ตอนนี้ขาสั่น
เอาละครับ เวทีนี้ไม่มีที่ยืนสำหรับผู้แพ้เอาละครับคุณมีนอย่าเพิ่งปิดหน้ามีคนก็อยากเห็นหน้าคุณมีนสักนิดหนึ่งเอาละครับพร้อมนะครับ
ดีสิ
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วเชิญครับ เชิญครับ เชิญครับ
วันนี้ก็เตรียมตัวมาดีนะคะกลับมาสู้กับพี่กอฟเต็มที่เลยแต่พี่กอฟไม่เรื่องหนูสักทีเลยพอรอบถึงตัวเองจริงๆเนี่ย ตื่นเต้นอ่ะเวลามันนิดเดียวเลยอ่ะแบบเสียดาย <laughs> จะกลับมาอีกแน่นอนค่ะรอบหน้าจะเตรียมตัวให้ดีกว่านี้
และวันนี้เราก็มี gift set จากผลิตภัณฑ์ไส้กรอกไก่ บี เค พี มอบให้ด้วยนะครับ
ถึงคิวต่อไป
อุ๊ยขอเข้าห้องน้ำก่อนแป๊บนะคะ
หิวเหรอฮะ
อารมณ์เสียมาก
เราล้อเล่นเราล้อเล่น
นี่ไงพี่เอ
เราเห็นคนสวยเราอยากแซว
โอ้ยพี่เอชอบพูดเลยไม่รู้
เปล่าคนเมื่อกี้
แนะนำตัวให้ท่านผู้ชมรู้จักสักนิดหนึ่ง
สวัสดีค่ะทุกคนฉันรู้สึกว่าวันนี้รู้สึกดีใจมากเลยอ่ะ
เสียงสองเสียงสอง
<laughs> ฉันชื่อว่านุกนิกนะหรือว่าสังคมขามสำโรงอ่ะหน้ามันอาจจะไม่เข้ากับชื่อเท่าไหร่อ่ะแต่ว่าดิฉันสวยมากใช่ไหม ก็ปัจจุบันนะคะก็ ทำงานฟรีแลนซ์ค่ะรับรับงานฟรีแลนซ์นะคะทำทุกอย่างงานขึ้นบ้านใหม่ฉลองกิ๊กเก่าเผากิ๊กใหม่ หรือว่าผัวตายเมียเป็นขึ้นมะพร้าวก็รับนะคะตอนนี้ก็รับงานอีเวนต์ค่ะ
ทำทุกอย่างเลย
ทำทุกอย่างค่ะ
เป็นตัวแทนของปีนักษัตรอะไรครับ
ปีเสือน้อยค่ะ
อ๋อปีเสือ
ปีเสือ
แสดงว่าเป็นคนดุ
จริงๆแล้วคือเป็นคนไม่ค่อยดุค่ะเป็นคนที่น่ารักอ่อนโยนมากค่ะ
นี่เป็นคนเหรอครับ
ค่ะ อะไรนะคะพี่เอพี่เอคิดว่าการตายคือการพักผ่อนใช่ไหมคะ คุณพี่เอพูดอะไรกัน พี่เอพูดอะไรกรุณาเกรงใจกล้ามหนูหน่อยนี่เห็นไหม
เอ๊ะโชว์เข้าไป
ฮะ
โชว์เข้าไป
เฮ้ยพี่ไม่ได้เตรียมมา
คุณนุกนิกเคยเป็นนักกีฬาว่ายน้ำเก่าใช่ไหมครับ
อ่าใช่ค่ะเคยว่ายน้ำมามาก่อนค่ะ
รู้ได้ยังไงฮะ
สังเกตง่ายเขายืนเขายังดำเลยครับ
พี่โกกีคะ พี่โกกีอย่าเรียกหนูว่าดำ
ครับ
เรียกหนูว่าครำระดับพรีเมียมค่ะ
อ่า ตอนนี้ทุกคนให้กำลังใจนุกนิกอยู่แล้วนะ
นี่ไงจะไปก่อนไปงี้ไง
การทักทายแบบนี้คือการให้กำลังใจนะครับเพราะฉะนั้นหวังว่าคุณนุกนิกจะตอบได้ สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ของคุณนุกนิกครับผู้มีหน้าที่ในเรื่องรบ
ทหาร
ถูกต้องครับ สู้เว้ย ตอบถูกนะครับสะสมเป็น หนึ่งหมื่น บาท
หนูได้แจ็คพอตใช่ไหมคะ
ยังครับ
ยัง
ตอบถูกข้อแรกเท่านั้น
โอ้ข้อแรก
นะฮะ
เสีย
ชอบเสียงหัวเราะหลังคำว่าทหารมาก นะฮะดูสะใจมากทีเดียวเอาละคนต่อไปคุณอ้น
โหรู้สะใจแล้ว
เอาล่ะคุณอ้นคุณสองคนยืนฝั่งเดียวกันนะเป็นคู่กันแล้วตอนนี้
คงไม่ใช่คู่แล้ว
เอ้ยเอาเถอะแล้วกูเดี๋ยวกูคนเดียวเถอะใจเย็น
เอาล่ะมาถึงตาของอ้นกันบ้างอ้นเป็นตัวแทนปีนักษัตร
แพะครับ
ปีแพะเริ่มช้าแล้วตอนนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ขนาดปีตัวเองยังตอบช้าเลยมะแม่ใช่ไหม
มะแม่ครับมะแม่
เอาล่ะ ใจเย็นๆตั้งสติให้ดี
ครับ
สิบวินาทีเท่านั้นต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ของคุณอ้นครับลูกของพี่ชาย
หลาน
ถูกต้องครับ
โอ้ย
ห้าวินาทีนั้นอ้นเหมือนหลับไปเลยไม่ตอบอะไรเลย จนมีคนมากระตุ้นบอกตอบได้แล้วตอบได้แล้วนะฮะหลานนะฮะ
ถูกเหรอ
ไปนึกถึงอะไรตอนแรก
มันใช่ลูกของพี่ ไม่รู้ลูกนึกว่าเหลนครับ
นึกว่าเหลน
ก็ตอนแรกตอนแรกมีแต่รอรอลิงไงครับ
ตอบถูกสะสมเป็น หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเอาละครับตอนนี้ควิกราวรอบแรกผ่านไป
จับอะไรจับอะไร
นะครับเหลือนักสู้อยู่บนเวทีหกท่านนะครับยังไม่รู้ผลแพ้ชนะว่าใครจะยืนอยู่เป็นคนสุดท้ายต้องมาติดตามกันต่อในช่วงหน้านะครับแต่ตอนนี้หมอช้างทศพรศรีตุลามีเรื่องราวดีๆต้อนรับปีระกามาฝากกันครับในช่วงเฮงเฮงปีระกาบายจับใจ
ช่วงเฮงเฮงปีระกาบายจับใจ
สวัสดีครับใกล้ถึงเทศกาลตรุษจีนแล้วเนี่ยครับของที่เราใช้ไหว้ในช่วงวันตรุษจีนนั้นล้วนแล้วแต่มีความหมายที่เป็นมงคลทั้งสิ้นเลยครับอย่างกล้วยเนี่ยนะครับก็มีความหมายถึงเรื่องของการกวักโชคลาภนะครับและการมีลูกหลานเยอะๆนะครับหรือส้มสีทองเนี่ยนะครับหมายถึงเรื่องของความเป็นมงคลที่ยิ่งใหญ่นะครับหรือแม้กระทั่งในเรื่องของเงินทองในช่วงปีใหม่นี้ได้ด้วยครับหรืออาหารคาวนะครับที่เป็นพวกซาแซนะครับเนื้อสัตว์สามอย่างหมูเนี่ยจะหมายถึงเรื่องของความอุดมสมบูรณ์ปลาหมายถึงเรื่องของการเหลือกินเหลือใช้และก็ไก่นะครับหมายถึงเรื่องของความสง่างามยศและก็ความเจริญก้าวหน้าสำหรับเครื่องดื่มที่มีภาชนะสีแดงและสัญลักษณ์มงคลไก่ทองก็สามารถนำมาไหว้ได้ด้วยครับเพื่อความเป็นสิริมงคลต้อนรับตรุษจีนปีไก่ทองให้เฮงเฮงเฮงตลอดไปท่านผู้ชมสามารถไปไหว้พระเสริมดวงถูกต้องตามตำรากับผมที่ฮ่องกงได้โดยติดตามรายละเอียดที่ Facebook จับใจมหาชนครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะเมื่อกี้เห็นพี่เอมียาดม
ต้องการยาดมเลยเหรอฮะ
มือสั่นแล้วค่ะ
ของผมก็มีนะครับของผมก็มีนะครับ
เอาเหรอคะ
ครับ
ทางนั้นขอยาดมทางนี้ขอยาอมได้ไหมคะ
สนับสนุนโดยข้าวโพดอบกรอบทวิสโก้ โคโรล่าอัลติส จับใจเครื่องดื่มสมุนไพรสูตรจับเลี้ยง สนับสนุนโดย French Cafe Rich Espresso แบรนด์รังนกแท้ อาหารเช้าเนสเล่โกโก้ครันช์ซีเรียลโฮลเกรน
กลับเข้าสู่ตกสิบหยิบล้าน Still Standing Thailand นะครับเรายังอยู่ในเทปพิเศษนะครับต้อนรับปีละกาบายจับใจนะครับและตอนนี้อยู่ในรอบควิกราวแล้วเหลือหกนักสัตว์อยู่บนเวทีเท่านั้นหนึ่งในหกคนนี้แหละครับจะได้เงินกลับบ้านไปเพียงคนเดียวและตอนนี้สะสมอยู่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับเริ่มเล่นรอบควิกราวรอบใหม่ได้เลยนะครับ ที่คุณมูนา เอาล่ะคนนี้มี หนึ่งหมื่น บาทอยู่ในกระเป๋าแล้วนะครับจะยืนอยู่และลุ้นต่อไปได้หรือไม่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับมอบให้ใช้แก่พระสงฆ์หรือเจ้านาย เร็วครับ มอบให้ใช้แก่พระสงฆ์หรือเจ้านาย
ถวาย
ถูกต้องครับโอ้โห โอ้โหเฉียดมากๆเลยนะครับเรียกว่าเส้นยาแดงผ่าแปดก็ตรงนี้แหละครับตอบออกมาทันพอดีถวายนะครับ นึกว่าไปแล้วครับคุณมูนา
ทำไมมันยากขึ้นแบบยากขึ้นแล้วอะคะ
ใช่ครับมันยากขึ้นแล้วไงฮะ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทถามคุณมูนาเมื่อกี้ความรู้สึกเป็นยังไง
มึนค่ะตื่นเต้นมาก
มึน โอ้โหเอาล่ะความกดดันมันทำให้นึกอะไรไม่ออกมาถึงคนต่อไปคุณเอี้ยมครับ อยากสัมผัสความรู้สึกแบบเมื่อสักครู่ไหม
เอาง่ายๆกว่านี้ดีกว่าค่ะ
เอาง่ายๆกว่านี้เอาละครับสิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ มากบางทีใช้คู่กับคำว่ามาก
หลายค่ะ
ถูกต้องครับหลายครับ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทครับโอ้โห
เฮ้ย
ถือว่านึกได้เร็วเหมือนกันนะฮะ
<laughs> ตื่นเต้นค่ะ
ตอนตอนแรกมีอึ้งๆไป
อึ้งๆค่ะอะไรมากอ่า
อ่านะครับตอบถูกจนได้นะครับหลายมาถึงคนต่อไปคุณเอ๊ะจิรากร
ครับ
ตอนนี้ดู ดูดูเครียดนะฮะ
ครับผม
มือขาสั่นแล้วค่ะ
นะฮะดูแบบดูลุกลี้ลุกลนมากทีเดียวสำหรับคุณเอ๊ะ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทจะสะสมเพิ่มได้หรือไม่ขึ้นอยู่กับสิบวินาทีและคำถามนี้ของคุณเอ๊ะครับ ผู้หากินในทางล่าสัตว์
ผู้หากินในทางล่าสัตว์ นักล่า
ไม่ใช่ครับ
พรานพรานพราน
ถูกต้องครับโอ้ พรานนะฮะ
หนูเอาใจช่วยอยู่
นายพรานนั่นเอง
แต่แต่มันยากขึ้นจริงนะครับพี่
นะครับ อะไรนะครับ
มันยากขึ้นจริงๆนะครับ
ยากขึ้นแล้วครับ อย่าไปสนใจคำถามคนอื่นสนใจคำถามตัวเองพอนะครับพรานนั่นเองนะครับล่าสัตว์นะครับโอ้โหนึกขึ้นได้ วุดวิดไปทีเดียวสำหรับคุณเอะ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทสะสมอยู่นะครับมาที่คุณโกกิ พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
พี่เป็นตลกที่หน้านิ่งมากๆเลย
ผมพูดตรงๆนะครับ
ครับ
ผมไม่ได้หน้านิ่งผมหนาวแอร์มากเลยพี่
ถ้าตรงนี้หนาวผมว่าแนะนำให้หลบไปอยู่ข้างล่างหายหนาวแน่นอน คุณโกกิพร้อมจะลงไหมล่ะฮะ
ยังครับ
ยังนะครับ
เดี๋ยวให้คุณตรงนี้ลงก่อน
นุกนิกครับผมคุณนุกนิกลงก่อนเอาล่ะคุณจะก่อนจะหลังเดี๋ยวมาลุ้นกันเลยดีกว่าสิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ของคุณโกกิครับ
ครับ
เรียงคู่กันไป
ขนานครับ
ถูกต้องครับ ตอบถูกนะครับ สองหมื่น บาทสะสมถือได้ว่าตอบได้เร็วที่สุดในสี่คนนี้เลยทีเดียวฝั่งนี้นะครับเพราะหวุดหวิดกันมากเลยตั้งไล่ตั้งแต่คุณมูนาคุณเอี้ยมคุณเอ๊ะนะครับมาถึงคุณโกกินี่ตอบนิ่งๆเลย สองหมื่น บาทสะสมไปแล้วมาทางนี้บ้างดีกว่า ประนมมือสวดมนต์กันอยู่ตรงนี้
เรียกองค์ลงเหรอครับ
คือขอพรจากเทวดาค่ะ
อ๋อ
ให้กำลังใจคุณนุกนิก
พร้อมค่ะ
สมาธิมาเต็มที่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ คำตบทให้คำสัตย์
สนับสนุนโดย วัสลินดิฟ ลิสโตโลชั่น ซัมซุง Galaxy เอ เก้า Pro กุลิโก Zero Sugar Chocolate Flavor
กลับเข้าสู่ตกสิบหยิบล้าน Still Standing Thailand นะครับเรายังอยู่ในเทปพิเศษนะครับต้อนรับปีละกาบายจับใจนะครับและตอนนี้อยู่ในรอบ Quick Round แล้วมาถึงคุณนุกนิกสิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ คำสบถให้คำสัตย์
สาบาน
ถูกต้องครับ โอ้โหคุณนุกนิกเวลาเสียงตอบแบบมั่นใจนี่แบบ เข้มจริงๆ
ถ้าผิดนุกว่าหงายหลังกันจริงนะเมื่อกี้สาบานที่ตก
สาบาน
มั่นใจมากเลยอะ
คุณนุกนิกเคยสาบานไหมครับ
เคยสาบานว่าเกิดกี่ครั้งก็ขอให้สวยอะค่ะ
ไปสาบานที่ไหนช่วยบอกทีครับ
คือพี่เอจะบอกว่าหนูไม่สวยใช่ไหมคะ
สวยครับเป็นสวยแบบฉบับของคุณนุกนิก
นี่ไง
ครับสวยแบบควรอยู่คนเดียวอะฮะ ไม่หมายถึงว่าสวยแบบนี้อย่าให้ใครมาแตะต้องคือเก็บไว้บูชา
ใช่ไหม
ใช่ความกดดันไปอยู่ที่อ้นครับ
ครับ
อ่าพร้อมนะครับอ้น สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ เครื่องหมายแสดงไว้ให้เห็นหรือให้ได้ยิน
สัญญาณครับ
ถูกต้องครับแม้อยู่ในระยะไกล โอ้โหตอบถูกนะครับเครื่องหมายแสดงไว้ให้เห็นหรือให้ได้ยินแม้อยู่ในระยะไกลก็คือสัญญาณนั่นเองเอาล่ะตอบถูกสะสมเป็น สองหมื่นสี่พัน บาท ผ่านควิกราวไปอีกหนึ่งรอบยังอยู่ครบหกท่านนะครับเริ่มควิกราวรอบใหม่ที่คุณมูนา กลับมาอีกแล้วครับคุณมูนาตั้งสติให้ดีสิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ สภาพกิริยาท่าทาง แล้วครับสภาพกิริยาท่าทาง หมดเวลาครับ โอ้โหเงียบไปเลยยาวเลยมีใครตอบได้ไหมครับ
อาการ
ถูกต้องครับอาการครับ
ไปมารยาทซะแล้วอะ
เดี๋ยวคุณนุ๊กนิกตอบว่าอะไรนะ
มารยาท นี่แหละกระซิบบอก
ผมไม่ได้บอกเลย
หนูว่าบอกอาการนี่กระซิบบอกหนูมารยาท
แหมโหโยนไปเลย
โอ้ยยากแล้วอ่ะ
สภาพกิริยาท่าทางก็คืออาการนั่นเองครับ
มันยากนะตอบได้ไม่รู้ตอบได้เลย
โอ้โหคุณมูนา ยืนเงียบๆเลยสิบวินาทีไม่ขยับเลย นึกไม่ออกเลย
มันมันตื่นเต้นมากค่ะ มายืนตรงนี้คือตื่นเต้นมากๆใช่
ตื่นเต้นมากๆแต่ตอนนี้อย่างน้อยๆคุณมูนาได้ หนึ่งหมื่น บาทกลับบ้านไปแล้ว
ครับผม
นะครับ ตอนนี้สภาพเราเป็นยังไงบ้าง
ก็ขาสั่นค่ะ
สภาพเราขาสั่นอยู่
ใช่
นะครับ กลัวความสูงไหมครับคุณมูนา
กลัวค่ะ
กลัวความสูงด้วย
ใช่
เอาล่ะแต่เวทีนี้มันไม่มีที่ยืนสำหรับผู้แพ้ พร้อมไหมครับ
ยังค่ะ
ยัง
ตื่นเต้นมากค่ะ บอกเลยว่าอยู่ทั้งบ้านนะคะ แบบตอบแทบแทบทุกคำถามเลย แต่พอมาที่นี่คือ คือตื่นเต้นมากๆ ถ้าเกิดไม่ไปยืนอยู่ตรงนั้น รับรองทุกคนไม่รู้หรอกว่ามันเป็นยังไงอะค่ะ แต่มีโอกาสรับรองว่าจะกลับมาแก้แค้นแน่นอนค่ะ
และวันนี้เราก็มี gift set จากผลิตภัณฑ์ไส้กรอกไก่ บี เค พี มอบให้ด้วยนะครับ
เหลือห้านักษัตรอยู่บนเวทีเท่านั้น คนต่อไปคุณเอี้ยม
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะ เมื่อกี้เห็นพี่เอมียาดม
ต้องการยาดมเลยเหรอฮะ
มือสั่นแล้วค่ะ
ของผมก็มีนะครับของผมก็มีนะครับ
เอาเหรอคะ
ครับของผมก็มีครับแต่คงอยู่ไกลครับ
ทางนั้นทางนั้นขอยาดมทางนี้ขอยาอมได้ไหมคะ
เอายาดมให้อมค่ะ
ไม่คือ ใช้เสียงเยอะไงก็ขอ
เอาล่ะคุณเอี้ยมขอยาดมแล้ว ตอนนี้ชื่นใจหรือยัง
อันเมื่อกี้ตอบไม่ได้ด้วยอ่ะ
ตอบข้อเมื่อกี้ก็ไม่ได้เหมือนกัน
ใช
แล้วแล้วอันนี้จะตอบได้ไหมครับ
่ ต้องได้ค่ะ
โอเคครับผม
ไม่ต้องถามเขาถาม
แหม
เอาล่ะ
เสียงอ่อนเลยนะ
อยากให้ตอบได้ไหมคะ
ตอบให้ได้นะครับเป็นกำลังใจให้นะครับ
โอ้โห โอ้เสียงอ่อนเลย
เอ๊ะเสียงอ่อนเสียงหวานกันอยู่บนเวทีเหลือเกินเอาล่ะให้กำลังใจคุณเอี้ยมกันมาลุ้นกันจะตอบได้หรือไม่ สิบวินาที ถ้าจะต้องตอบมาตอบในวันต่อไปนะครับวันนี้นะครับ ต้องขอขอบคุณยามาฮ่าลอรีเอโคโรล่าอัลติสยูโรเค้กวาสลีนเอสโคลาเนสเล่โกโก้ครันซีเรียลโฮเกรนโอโมพลัสแป้งเด็กจอร์นสันบลอสซัมเครื่องดื่มลิโพแบรนด์รังนกแท้และไส้กรอกไก่ บี เค พี ครับ ท่านผู้ชมนะครับที่สนใจอยากมาเป็นนักสู้ในรายการส่งรูปถ่ายพร้อมประวัติของตัวท่านเองมาตามที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับเอาละครับกลับมาตามลุ้นตามเชียร์นะครับในเทปพิเศษต้อนรับปีละกาบายจับใจนะครับในธีมพิเศษนะครับสิบสองนักษัตรได้ใหม่นะครับทุกเย็นวันจันทร์จนถึงวันศุกร์เวลาดีๆแบบนี้ทางช่องเจ็ดสีกับรายการตกสิบหยิบล้าน Still Standing Thailand พบกันใหม่สวัสดีครับ
ขอกำลังใจจากคุณอ้นหน่อยได้ไหมคะ
สู้ๆนะครับ
มามามาก็ได้
เดี๋ยวไปเช็ดออกให้ไหมคะ
อิจฉาแล้วสิ
เช็ดออกให้หน่อย